คลิปนี้เราก็อยู่กันที่ไทยแลนด์ตามหัวข้อคลิปเลยเนาะก็คือเราสิมาลองใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเอง มาลุ้นนำกันเนาะว่าสิรุ่งหรือว่าสิร่วง ถ้ารุ่งก็ไปต่อ แต่ถ้าร่วงกลับบ้านจ้า ตอนนี้เราก็มาเริ่มใช้ชีวิตอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวเราสิทำการปลูกผัก อืมนะ ตามสเต็ป <laughs> นั่นก็คือสิเอาผักมาลงสวนนั่นเอง เพราะว่าซื้อในผักมาอย่างหลายเลยเนี่ย มีครบเลยจักแม่นผักหยังแหน่ เดี๋ยวสิเอาลงปลูก แต่ว่าก่อนสิไปปลูกผัก ขอนอกเรื่องแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าเห็นเห็ดขาวอยู่หั้นมื้อเช้านี่ ดอกบักงามๆหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเก็บ เดี๋ยวเราสิทำการลอดรั้วไปฝากเบื้องนั้น เพราะว่าเห็ดขาวเกิดอยู่เบื้องนั้น ขออนุญาตเจ้าของสวน <laughs> คือสิบ่มีไผดอก เพราะว่าเห็ดขาวมันเกิดอยู่ในตอม่วงหั้นน่ะ โอ้ มันสิไปได้บ่ล่ะมันอ้า อ้า อ้า โอ๊ย โอ๊ย เอาละ โอ้ย โอ้ย เอา อ้า โอ๊ยเนาะ มื้อเช้านี่เห็นยังดอกน้อยๆหนึ่ง แต่พอว่ามาฮอดตอนนี้ จะเบิ่งดอกมันพอดีแกงแล้ว ว่าสิเก็บตั้งแต่เช้านี่พู้นแหละ แต่ว่าเห็นมันดอกน้อยหลายก็เลยว่าอะปะไว้ ตอนแลงจึ่งเก็บซะ อันนี้ก็สิแม่นเห็ดขาวมันเกิดอยู่ในตอม่วง นี่ตอม่วง แต่ว่าตอม่วงนี่แม่นตอม่วงที่มันโหลกหรือว่ามันหลอกหั้นนะ <laughs> เว้าส่ำผีเนาะสาวขวัญจะว่าตอม่วงหลอก <laughs> แถวบ้านเขาเอิ้นจั่งซั้นเนาะ ไม้หลอกหรือว่าไม้โหลกหั้นนะ หลายเติบอยู่เดะนี่ พอดีพอแกง ณ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาพร้อมกับแสงแดดจ้า สิปลูกผักแล้วอยู่บ่น้อบัดทีนี้ ซะมาเป็นจั่งซี้ <laughs> เดี๋ยวเราสิทำการเอาในผักลงไปอยู่ในนานผักของเราเนาะ เนื่องจากว่ามื้อเช้านี้ผสมฝุ่นแล้วเรียบร้อย ก็คือไปซื้อดินที่เขาเจ้าขายหั้นนะ มาผสมกับดินเก่า แล้วก็มีอันนี้เปลือกมะพร้าวนั่นเอง ผสมกัน เดี๋ยวสิทำการปลูกก่อนเพราะว่าฝนจะเบิ่ง <laughs> สาดมาอย่างแรง เดี๋ยวเราสิทำการลงในผักหอมป้อมก่อน อันนี้แช่ไว้ แต่ว่าบ่ฮอดคืนดอก แช่มื้อเช้า <laughs> ตอนแลงเอามาปลูก <laughs> เป็นตาเกิดแท้น้อสิว่า เออ แต่ว่าก็มีหลายแนวพันธุ์อยู่ ก็สิมีพวกอิหยังอันนี้ ผักตั้งส่าย แล้วก็นี่เลยจ้า ผักชีลาว ถูกแล้วที่คนลาวปลูก อืม <laughs> แล้วก็มีผักกาดหลอก แล้วก็มีอันผักคะน้า นี่เลย ใบงาเขียวเกาหลี พอดีแหละมันใหญ่ก็สิได้กินอันเนื้อย่างเกาหลีหั้นนะ เออ แต่ว่าก็ซื้อมาแนวละน้อย ปลูกลองเบิ่งซื่อซื่อ บ่รู้ว่ามันสิเกิดหรือบ่ ปกติแล้วถ้าปลูกผักพวกนี้ก็สิแม่นช่วงยามหนาวหั้นนะ ยามที่น้ำหมอกมันตก บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย หว่านในผักลงซื่อซื่อก็ใหญ่เดะ แต่ว่าบ่รู้สิเกิดหรือบ่นะจ๊ะ สำหรับผู้ใดที่อยากเห็นคลิปอยู่ลาวก็ท่าไปก่อนเด้อ เพราะว่าช่วงนี้มาใช้ชีวิตอยู่ไทยจ้า <laughs> ท่าเบิ่งเนาะ คันมันรุ่งก็อยู่ต่อ แต่ว่าถ้ามันร่วงกลับบ้านจ้า กลับบ้านเมือเฮ็ดนาคือเก่า <laughs> มูลแม่เราก็มีอยู่เดะ นาสามไร่ แต่ก็ไปไปมามานั่นล่ะ เพราะว่าเราก็ใช้พาสปอร์ตหั้นนะ มันก็อยู่ได้ประมาณสามสิบมื้อ แต่ว่าก็อยู่บ่เต็มดอกประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมื้อนั่นแหละ ก็เที่ยวไปเที่ยวมา คันเมือพู้นก็สิถ่ายวิดีโออยู่พู้นให้เบิ่ง คันมาอยู่พี้ก็ถ่ายวิดีโออยู่พี้ให้เบิ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิอยู่ไทยเป็นหลักเนาะ เพราะว่ามาใช้ชีวิตอยู่นี่จ้า นานผักนานเดียว แต่ว่าผักที่ปลูกนี่หลายชนิดผสมผสานขนาดเออ โอ้โหมันสิเกิดหรือบ่เด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งสิอัปเดตให้เบิ่ง ประมาณสองอาทิตย์พู้นล่ะ ตัวนี้ก็หว่านกันไปมั่วซั่ว อันนี้ก็สิแม่นซื้อมาในราคาสิบบาท ในผักบุ้งก็คือสินับได้อยู่ <laughs> ส่ำนั้นเลยจ้า ก็สิบบาทเนาะ มันก็ได้ส่ำนั้นแหล้ว อย่าสิพากันถามอีกเด้อ สาวขวัญเจ้ามาอยู่ไทยเจ้าเฮ็ดหยัง นี่เด้งานที่เฮ็ด <laughs> ปลูกผักนั่นเองจ้า แต่ว่าอยู่ทางหลังนี่ก็สิแม่นฟาร์มเมลอน ฟาร์มเขาเจ้ามันก็ใหญ่หนึ่งเอ้อ <laughs> ได้ยินเสียงที่เขาเจ้าอั่นเฮ็ดเวียกอยู่ ก็สิรบกวนแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวสิถามว่าเป็นเสียงอิหยังเนาะสาวขวัญ เขาเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ฟาร์มเมลอน แต่ว่าฟาร์มเราก็สิประมาณนี้แหละ สองสามบิ่ง เออ <laughs> ตามสไตล์นะ ผู้ใดที่รู้จัก Khouanxai Channel มาโดนก็สิรู้เนาะว่าเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาสามไร่ มาอยู่ไทยก็ปลูกผักสองนาน เอาส่ำนั้นแหละพอ ส่ำนี้ก็แฮปปีแล้ว บ่เอาหยังหลายหรอก เพราะว่าถึงสิอยากได้หลายแต่ว่ามันก็บ่มีให้ เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาส่ำนี้แหละ เท่าที่มีจ้า ว่าสิแกงมันบ่มีผักขะแยง ก็เลยว่าสินึ่งกินกับแจ่วกะปิเอา แกงเห็ดมันต้องใส่ผักขะแยงมันจั่งแซ่บ หอมหอม เห็ดขาวธรรมชาติ แต่ว่าตอม่วงอยู่สวนเขาก็หลายตออยู่เดะ เห็ดเกิดทุกตอ เพราะว่ามาช่วง อั่น เดือนก่อนหั้นน่ะ ก็ได้เก็บเห็ดกินแต่อยู่ขอนเขาเจ้าหั้นแหละ ลอดรั้วข้ามไปเก็บเอา อายุของเห็ดก็ประมาณสามสี่มื้อส่ำนี้แหละ คันว่าปะให้มันอยู่โดนโดนประมาณอาทิตย์ มันก็เน่าเปื่อยละ ประมาณส่ำสามมื้อพอดีแกงแซ่บ แต่ว่าอันนี้สิบ่ได้แกง สินึ่งกินกับแจ่วกะปิ เดี๋ยวเราก็สิขอตัวกินข้าวแลงก่อนเด้อ แล้วก็สิปิดคลิปนี้ เอาไว้ติดตามกันคลิปหน้า ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังต่ออยู่ในไทยเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเด้อ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็ขอลาไปก่อนเด้อ มาเด้อกินข้าวนำกัน เนี่ยอาหารของเราก็สิมี นึ่งเห็ด แล้วก็มีแจ่วกะปิ แล้วก็มีขั่วผัก แล้วก็ ต้มกระดูกหมูไปละ บ๊ายบาย ไปละเด้อ อืม